สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการแต่งหน้าสำหรับผู้ชายกันนะครับตั้งแต่เริ่มต้นจนจบเลยนะครับ เพราะว่าก่อนเนี้มีโอกาสได้ทำคลิปแนะนำวิธีการเซ็ตผมไปแล้วทั้งใช้ product ใช้แว็กใช้สเปรย์รวมถึงที่ไม่ใช้แว็กใช้สเปรย์กันด้วยนะครับ ก็สามารถคลิกดูด้านบนกันได้เลยนะครับ แต่ว่าอีกหนึ่งคลิปที่หลายๆคนถามเข้ามาเยอะเหมือนกันนะฮะคือวิธีการดูแลรักษาหน้าแล้วก็วิธีการแต่งหน้าสำหรับผู้ชาย ซึ่งวันนี้ขอเริ่มต้นคลิปแรกก่อนละกันนะครับคือวิธีการแต่งหน้าสำหรับผู้ชายเดี๋ยวผมจะไล่ฟังเลยว่ามีอะไรกันบ้างขั้นตอนเนี่ยเป็นอย่างไรกันบ้างแล้วผมใช้ product อันไหนกันบ้างนะครับ ก่อนอื่นเลยต้องเริ่มต้นจากการสมมติเราอาบน้ำเสร็จแล้วใช่ไหมแบบนี้ปุ๊บเราก็เริ่มต้นจากการทาสกินแคร์ก่อนก็ได้ อาจจะทา moisture ทานู่นทานี่ก่อนก็แล้วแต่แต่ว่าผมขอข้ามขั้นตอนนั้นไปนะฮะเดี๋ยวไปดูในคลิปหน้าแล้วกัน ส่วนการเริ่มต้นในขั้นตอนแรกคือการทาครีมกันแดดนะครับ ก็คือทาครีมกันแดดเนี่ยมันก็ทำให้ผิวของเรามันป้องกัน UV ได้นะครับก็คือผมว่ามันแล้วแต่แหละว่าคุณใช้ครีมกันแดดยี่ห้ออะไรนะครับ ก็ทาครีมกันแดด นี่ผมทาประมาณนี้ไม่แน่ใจเห็นหรือเปล่า นะครับ แล้วก็ทาเข้าไป ซึ่งผมก็ไม่รู้นะว่าวิธีที่ทาเนี่ยมัน ถูกต้อง หรือว่ามันผิดนะครับ เนี่ยผมก็จะทาไป กดๆไป พยายามอย่าถูมันมาก ถ้าเกิดถูมันมากเนี่ย หน้าเรามันจะแบบ เป็นแผลได้อะไรแบบนี้นะครับ ขั้นตอนแรกผ่านไปแล้ว ขั้นตอนต่อมาเนี่ยก็คือการลงรองพื้น หรือว่าถ้าใครไม่อยากลงรองพื้นเนี่ยก็ลงแป้งไปเลยก็ได้ ก็คือเป็นการซับความมันให้มันไม่มัน คืออย่างตัวผมเนี่ยเวลาที่ผมไปทำงานเวลาแบบไปทำอีเวนต์ไปถ่ายรายการที่มันต้องใช้เวลายาวนานอย่างเงี้ย ผมก็จะลงรองพื้นไปด้วยนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดแค่ไปถ่ายรูปนะฮะหรือว่าทำคอนเทนต์แบบอย่างเงี้ยก็อาจจะลงแค่แป้งเฉยๆก็ได้ แต่ว่าวันนี้จะสอนแบบเป็น full course เลยละกัน การแนะนำเป็น full course เลย แต่ว่าถ้าเกิดใครที่ ไม่อยากลงมาอาจจะเหนอะหน้าหน่อยอาจจะรู้สึกว่ามันเยอะไปมันดูเป็นผู้ชายแต่งหน้าไปหรือเปล่าก็ข้ามขั้นตอนนี้ไปไปแต่งไปลงแป้งกันได้เลยนะครับอ่ะมาเริ่มต้นขั้นตอนที่2นะครับก็ลงรองพื้น คือผมไม่ชอบใช้ของ Tree มาก เพราะว่ามันแบบบางเบาดีนะครับ ก็ผมมาใช้ไม่เยอะมากนะ ประมาณนี้ นะครับ แล้วก็แต้มมันไปตามหน้า ขออภัยนะฮะวันนี้ผมใช้กล้องโทรศัพท์ในการถ่าย ก็เลยอาจจะ ไม่ชัดสักเท่าไหร่ หรือเปล่าไม่แน่ใจ ซึ่งอันเนี้ยผมก็กดมันไปแบบนี้นะครับ แต่ว่าถ้าใครที่มีตัวพัฟเนี่ย ก็สามารถใช้พัฟไปได้เลยนะ ใช้แบบพัฟอย่างเงี้ยแบบกด มันไปได้เลยนะครับ ก็แล้วแต่ส่วนมากผมชอบใช้มือมากกว่า เพราะว่ามันเกลี่ยง่าย แต่พัฟมันทำให้มันเนียนขึ้น นะ ก็จะประมาณนี้ คือพอลงรองพื้นนี่มันทำให้แบบมันจะกลบพวกรูขุมขนเราประมาณหนึ่ง มันทำให้มันไม่ดูแบบรูขุมขนกว้าง หรือแบบมีรอยนู่นนี่อะไรเงี้ย แต่ถ้าเกิดใครที่มีรอยสิวอะไรแบบนี้นะครับ ก็สามารถใช้เป็นคอนซีลเลอร์เนี่ยที่มันแบบไปแต้มๆตามรอยสิวกันได้ ประมาณนั้นนะฮะ โอเค ผ่านไปแล้ว 2 ขั้นตอน แต่คือบางคนถ้าเกิดอยากจะลงเป็นแป้งผสมรองพื้นเนี่ยก็ได้เหมือนกัน ก็คือสามารถเอารองพื้นกับแป้งเนี่ยรวมกัน ในขั้นตอนเดียวก็ได้เหมือนกันนะครับ ก็จะเป็นมันจะหน้าตาประมาณนี้ นะครับตาดาแบบนี้นะครับเห็นหน้าตัวเองด้วย ก็แบบใช้อย่างนี้ปุ๊บ ตบๆมาแล้วก็ ทาไปนะฮะไม่เรียกผมไม่แน่ใจว่าเรียกว่าอะไรนะครับ อันนี้คือก็เป็นการรวม2ขั้นตอน แต่ว่าผมชอบทำแยกกันมากกว่า ก็คือใช้รองพื้นนะฮะแล้วก็ใช้แป้งต่ออีกขั้นหนึ่ง แป้งคนนี้ที่ผมจะใช้เนี่ย ผมใช้แป้งง่ายๆเลยซื้อตามเซเว่นได้เลยนะทุกคน แป้งพรคือมันดีมากเลยอะกระปุกละแบบ10 กว่าบาท ประมาณนั้นนะครับ แล้วก็ เทแป้งลงไป เทแป้งปุ๊บนะฮะก็เทใส่เงี้ยใส่ พัฟอะไรประมาณนี้นะครับ ใส่ถาดประมาณนี้ แล้วก็ เอาแปรงนะฮะ ลงหน้าไป เวลาผมลงเนี่ยผมอาจจะแบบลงมาถึงตรงคอหน่อยหนึ่งด้วย ประมาณนี้ แต่ว่าข้อเสียของการลงถึงคอเนี่ยก็คือว่าบางครั้งถ้าเกิดเราใส่เสื้อที่มันเป็นคอแบบปิดถึงเนี่ยนะครับมันก็จะทำให้เปื้อนเสื้อด้วยแต่ว่าถ้าใส่คออย่างเงี้ยเราต้องลงถึงคอด้วยไม่งั้นคอมันจะลอย หน้าลอยสิไม่ใช่คอลอยมันจะคนละสีกันโอเคพอลงแป้งเสร็จแล้วนะครับก็เหมือนเดิมเราจะสามารถใช้ตัวพัฟเนี่ยในการกดให้มัน แน่นเข้าไปในหน้าเนี่ยก็ทำได้หรือไม่ต้องใช้ก็ได้ผมไม่ค่อยใช้อะไรผมขี้เกียจนะครับ ประมาณนี้ แล้วก็นึงนะแสงไม่ชัดโอเคแล้วก็ขั้นตอนต่อไปอันเนี้ยผมว่าแล้วแต่จะทำก็ได้หรือว่าไม่ทำก็ได้แต่ว่าเวลาถ้าเกิดเราถ่ายคอนเทนต์อย่างเงี้ยเวลาที่เราอยู่ในกล้องเนี่ยการที่หน้าของเรามันแบบมีเฉดลงมาหน่อยเนี่ยมันก็จะทำให้หน้ามันดูมีมิติมากขึ้นผมก็เลยมีใช้ shading นะครับหน่อยนึงอันนี้ จะหมดแล้ว ซึ่งทุกสีทุกอย่างเนี่ยผมว่าไปถามที่ร้านกันได้เลยนะครับว่าคุณเหมาะกับสีไหนอะไรไงให้เขาแนะนำให้ ก็ใช้ shading ซึ่ง shading อ่ะมันก็ลงประมาณนี้นะดูนะผมมันจะลงประมาณนี้ปุ๊บขึ้นมาถึงนี้ ประมาณแค่ก้อนเนี่ยนะครับ ประมาณนี้แล้วก็ไล่ขึ้นมาตั้งแต่หน้าผากตรงนี้ก็อาจจะเอามือจับผมหน่อย แล้วก็ เฉดลงมา มันจะดูมีมิติมากขึ้น วันนี้เป็นการแต่งคร่าวๆแล้วกันอาจจะแบบไม่ได้เป๊ะมากอะไรนะฮะ เพราะว่าอันนี้ดู ผ่านกล้องมือถือมันจะไม่ได้ชัดมาก แล้วจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดใครที่อาจจะอยากให้จมูกมันเด่นขึ้นมาเนี่ยก็ shading ข้างๆตรงนี้ได้ผมใช้ตัว shading เนี่ย กับแปรงอันเนี้ยนะฮะแล้วก็ ทำตรงนี้เลยเฉดมันขึ้นไปคือเวลาเฉดเนี่ยนะครับ ลากมันตั้งแต่ตาลงมา ถึงประมาณนี้นะครับ เฉดให้มันดำๆให้มันดูเหมือนเป็นเงานะฮะ ทำให้จมูกตรงสันจมูกจะเด่นขึ้นมา ซึ่งวันนี้แดดแรงมากผมก็เลยไม่รู้ว่าเฉดแล้วมันจะออกมาเป็นยังไง ผมก็ทำมาเนี้ย นะครับลากลงมาถึงแค่นี้นะ ปึ๊บตรงนี้ ประมาณนี้นะครับ โอเคอันนี้ หน้าก็เสร็จแล้วนะครับเราก็ไปต่อกันที่ คิ้วอย่างสุดท้ายที่ต้องทำก็คือคิ้วนั่นเองนะครับ นี้ผมก็ใช้ที่เป็นดินสอเขียนคิ้วนี่ผมใช้ชิเซโดนะฮะ ก็ไปลองดูได้ผมว่าแล้วแต่ยี่ห้อว่าคุณชอบใช้ยี่ห้อไหนกันนะครับก็เขียนไปคือเวลาผู้ชายเขียนคิ้วผมแนะนำว่าเขียนตามคิ้วเราเลยมันเป็นแค่การเติม ส่วนที่มันแหว่งแหว่งไปแค่นั้นเองนะครับ แล้วก็อย่าไปเขียนให้มันยาวมากอย่าไปเขียนให้มันเข้มมาก อันนี้ก็เห็นไหมมันก็แบบมีความต่างมานิดนึงเห็นไหมเขียนขึ้นมา อันนี้ก็แดดแรงก็เห็นไม่ค่อยชัดเหมือนกันนะครับ เขียนตามรูปคิ้วเราไปเลยนะครับ ผมจะเริ่มเขียนตั้งแต่ตรงนี้นะครับต้นจนถึงหาง ก็จะออกมาเป็นเท่ากันปะ ไม่มีกระจกไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับถ้าเกิดเบี้ยวขออภัยตรงนี้ด้วยนะครับอันนี้ก็จะเสร็จแล้วนะครับสำหรับหน้าแล้วก็ปิดท้ายเนี่ยคือถ้าเกิดเราอยากจะให้หน้าของเรามันดูแบบ healthy มากขึ้นเราก็ต้องปิดท้ายด้วย Lipstick นะครับหรือว่าเป็น ลิปมันที่มันมีสีก็ได้นะครับแต่ว่าลิปมันผมลืมหยิบมาก็เลยวันนี้เอา Lipstick นะครับมาใช้ของแฟนนะครับแบบนี้ก็ทาไปนิดเดียวพออย่าให้มันแดงมากเพราะถ้าเกิดมันแดงมากปุ๊บเนี่ยมันจะแบบมันดูโดดเกินไปนะผู้ชายมันจะเวอร์เกินไปหน่อยนะครับแต่ว่าสำหรับผู้หญิงผมว่ามันก็ได้หมดแต่ว่าส่วนมากผมจะใช้เป็นลิปมันที่มันออกสีแดงๆชมพูนิดนึงประมาณนั้นเท่านั้นเองนะครับก็นี่เรียบร้อยแล้วนะครับ ได้ไหมเป็นการแต่งหน้าแบบ ง่ายๆชิลๆสำหรับ everyday look นะฮะสำหรับทุกคนผมว่าน่าจะไปลองใช้กันดูได้นะครับหรือว่าถ้าเกิดไม่อยากแต่งขนาดนี้ก็อย่าลืมว่าก็เอารองพื้นออกแล้วก็ลงแค่แป้งเฉยๆก็ได้จะเป็นแป้งเปล่าๆนี้ก็ได้นะครับหรือว่าใช้เป็นแป้งผสมรองพื้นแบบนี้ก็ผมรู้สึกว่ามันเรียกว่า BB มั้งถ้าเกิดผมจำไม่ผิดเรื่องของ เครื่องสำอางผมก็ไม่ค่อยรู้เท่าไหร่นะส่วนมากก็หยิบของแม่มาหยิบของแฟนมาอะไรแบบนี้นะครับก็เดี๋ยวมาไล่เรียงอีกรอบนึงแล้วกันนะครับเริ่มต้นจากการลง ครีมกันแดดนะฮะครีมกันแดดยี่ห้ออะไรก็ได้แล้วแต่นะครับ แล้วก็มาต่อด้วยรองพื้นนะครับนี่ผมใช้จาก Tree นะ เป็นรองพื้นเสร็จปุ๊บก็รองพื้นหรือว่าใช้แป้งผสมรองพื้นก็ได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็มาต่อที่ ลงแป้งนะฮะเป็นแป้งแบบนี้นะครับ แป้งเสร็จปุ๊บก็มา shading นะครับ shading shade ข้างๆให้หน้าดูมีมิติขึ้น shading เสร็จปุ๊บก็เฉดจมูกต่อก็ได้นะครับ แล้วก็ปิดท้ายด้วยเขียนคิ้วนะฮะก็เป็นการเรียบร้อยแล้วนะครับอุ้ยนาฬิกาชน ก็เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับวันนี้ก็ถ้าเกิดชอบก็เดี๋ยวยังไงก็ฝากคอมเมนต์ไลค์ subscribe ให้หน่อยละกันนะครับ ก็เดี๋ยวจะทำคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ ดีหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกัน มาฝากกันอีกครั้งหน้าน่าจะทำเป็นเกี่ยวกับ skincare routine ไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ไปก่อนฮะ อีกเรื่องหนึ่งนะครับที่อยากจะบอกคือตอนนี้ผู้ชายแต่งหน้าผมว่ามันไม่ใช่เรื่องแปลกแล้ว ก็ทำให้เรามีความมั่นใจกันมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับ ก็แน่นอนแหละว่าถ้าเกิดเราอาจจะแบบเดินไปข้างนอกไปทำงานนู่นนี่แล้วหน้ามันมันอาจจะหน้าเยอะแบบนี้อาจจะดูไม่ดีนะครับ เพราะฉะนั้นผมอยากให้เปลี่ยน mindset หน่อยละกันว่าผู้ชายแต่งหน้ามันผิด ผมว่ามันทำให้บุคลิกภาพของเราเนี่ยมันดีมากขึ้นเท่านั้นเองนะครับ ก็ยังไงถ้าเกิดจะไปซื้อไปลองซื้อกันได้นะฮะตามห้างสรรพสินค้าตาม ช็อปตามร้านต่างๆ ให้เขาแนะนำเลยว่าผิวแบบเราเนี่ยควรจะเหมาะกับสีของแป้งรองพื้นอะไรต่างๆเนี้ยแบบไหน ผมว่าน่าจะชัวร์ที่สุดนะครับ นี้ไปก่อนฮะ บ๊ายบาย